สิทธิของเพื่อนบ้าน จากอัลกุรอานซูเราะห์อันนีซา อายะที่ 36 อัลเลาะห์ตรัสไว้ความว่า และจงเคารพสักการะอัลเลาะห์เถิด และอย่าให้มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดเป็นภาคีกับพระองค์ และจงทำดีต่อผู้บังเกิดเกล้าทั้งสอง และต่อผู้เป็นญาติที่ใกล้ชิด และเด็กกำพร้า และผู้ขัดสน และเพื่อนบ้านใกล้เคียง และเพื่อนที่ห่างไกล และเพื่อนเคียงข้าง และผู้เดินทาง และผู้ที่มือขวาของพวกเจ้าครอบครอง แท้จริงอัลเลาะห์ไม่ทรงชอบผู้ยโสผู้โอ้อวด มีรายงานจากอบูฮูรอยเราะห์ รอดิยัลลอฮูอันฮูเล่าว่า ท่านรอซูลซอลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า ขอสาบานต่ออัลเลาะห์ว่า เขายังไม่มีอีหม่าน ขอสาบานต่ออัลเลาะห์ว่า เขายังไม่มีอีหม่าน ขอสาบานต่ออัลเลาะห์ว่า เขายังไม่มีอีหม่าน มีคนถามว่า และเป็นผู้ใดกันท่านรอซูลุลเลาะห์ ท่านตอบว่า ผู้ที่เพื่อนบ้านของเขาไม่ปลอดภัยจากความเลวร้ายของเขา บันทึกโดยอันบุคอรี และมุสลิม และในบันทึกของมุสลิมระบุว่า จะไม่ได้เข้าสวรรค์ผู้ที่เพื่อนบ้านของเขาไม่ปลอดภัยจากความเลวร้ายของเขา มีรายงานจากอบูฮูรอยเราะห์ รอดิยัลลอฮูอันฮูเล่าว่า ท่านรอซูลุลเลาะห์ซอลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า ผู้ใดศรัทธาต่ออัลเลาะห์ และวันอาคิเราะห์เขาก็จงอย่าทำร้ายเพื่อนบ้านของเขา และผู้ใดศรัทธาต่ออัลเลาะห์ และวันอาคิเราะห์เขาก็จงให้เกียรติเพื่อนบ้านของเขา และผู้ใดศรัทธาต่ออัลเลาะห์ และวันอาคิเราะห์เขาก็จงพูดดีหรือไม่ก็ให้นิ่งเสีย บันทึกโดยอันบุคอรี และมุสลิม มีรายงานจากอิบนูอุมัร รอดิยัลลอฮูอันฮู และท่านหญิงอาอิชะ รอดิยัลลอฮูอันฮาเล่าว่า ท่านรอซูลุลเลาะห์ซอลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า ยิบรีลยังคงสั่งเสียฉันในเรื่องของเพื่อนบ้านอยู่ตลอด จนกระทั่งฉันคิดว่า เขาจะให้เพื่อนบ้านรับมรดกกันได้ บันทึกโดยอันบุคอรี และมุสลิม มีรายงานจากท่านหญิงอาอิชะ รอดิยัลลอฮูอันฮาเล่าว่า ฉันได้ถามว่าท่านรอซูลุลเลาะห์ ฉันมีเพื่อนบ้านสองคนจะให้ฉันมอบของฮาดียะห์หรือของขวัญแก่คนไหนดี ท่านก็ตอบว่า ให้แก่ผู้ที่ประตูบ้านอยู่ใกล้กับเธอมากกว่า บันทึกโดยอันบุคอรี ดังนั้นในอิสลามเพื่อนบ้านนั้นมีสิทธิ์ที่ต้องได้รับ อัลเลาะห์ได้ทรงกำชับใช้ในเรื่องเพื่อนบ้าน และท่านรอซูลุลเลาะห์ซอลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็สั่งเสียในเรื่องเพื่อนบ้านเช่นกัน และท่านได้กำหนดให้การทำดีต่อเพื่อนบ้านนั้นคือส่วนหนึ่งของการมีอีหม่านที่สมบูรณ์